หวีผมยังไง
อ๋อหวีผมแบบนี้เหรอคะ
อ๋อหวีผมมาเก่งจังเลยผมสวยแล
เอ้
ว
อหวีผม
หวียากไหมคะ อันไหนหวีโชว์หน่อยสิ
โอ้โหหวีผม
อ๋อหวีผมเหรอ ผมยาวค่ะ
อื มเก่งจังเลยหวีผม
อื มโอ้ยอ๋อเป็นไงคะอ๋อซี่มันทีเทียงห่างใช่ไหมคะหวีง่ายดีอ๋ออ่ะไงหืวีโชว์ให้ดูอีกทีสิคะ
อ ม
อืมหวีข้างเอาหวีข้างเอาหวีเสยขึ้นอ๋อค่ะเก่งเก่งค่ะ
อืม แล้วสาธุทำยังไงนะคะสาธุอ่ะ
เก่งค่ะเก่งค่ะอ๋อค่ะ
สาธุทำยังไงคะ
อ๋อ กระบี่วิเศษนะ
ไหนไหนตอนนี้ต้องทำอะไรนะต้องทำอะไรบ่อยๆล้างมือล้างมือทำยังไงนะล้างมือ
ล้างมือ
ไหนโชว์ล้างมือให้พี่ๆดูได้ไหมคะต้องล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะตอนนี้หวีผมอยู่ค่ะ
โชว์ล้างมือยังไงคะ
ตอนนี้หวีผมอยู่ทำยังไงเออไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ได้เหรอคะต้องหวีผมอย่างเดียวเหรอคะ
ข้อ ข้อมูลข้อมูลคือการหวีผมค่ะ การหวีผมค่ะ
<laughs> เราจะหวีผมวนไปนะคะตอนนี้
อ่า โอเคพอเสร็จแล้วอ่ะล้างมือเสร็จแล้วต้องล้างมือ
ล้างมือทำยังไงคะล้างมือ
เสร็จแล้วล้างมือต่อค่ะอ่ะไงล้างมือยัง
ล้างมือทำยังไงคะ
ล้างมือ
อ๋อพี่ๆต้องล้างมือนะคะอ๋อ
อ๋อโอเคอ่ะเว้นหวีผมต่อค่ะ
อ่าล้างมื
ล้างมือเสร็จแล้วก็หวีผมต่อค่ะหนูจะหวีผมใช่ไหมคะ
อ
อ๋อ มาหวีผมค่ะ อืมต้องหาที่หวีเลยเพราะว่ารำคาญคนมาก่อกวนใช่ไหมคะ อืม อ่ะเอาวสานดมยาดมต่อค่ะ แล้วหนูก็ต้องดมยาดมต่อค่ะเวียนหัว เวียนหัวไหมคะ
ไม่เอาค่ะตอนนี้หนูไม่เอาค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูยังไม่พร้อมนะคะหนูจะเล่นก่อนค่ะ
Dangerous place in a kid's imagination. This is phenomenal.
อ๋อตอนนี้หนูกำลังหวีผมค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
It is time to face your fears.
We do this thing, we do it the right way. This is home sweet home.
Yeah, it is.
ใส่ตรงไหนได้คะเนี่ย
It's like a dream. The universe finally tilted my way. I worried about our finances my whole life. Now, I get to start living it.
ใส่รูไหนดีคะ
Lotto scratches are sold at gas stations and bodegas. The prices range from $1 to $100,000. Winners can receive lump sums or take annuity.
Which is what Emily Holt did with her $20,000. There's no way Leonard had gotten his 50 grand in the 3 days since he won.
And nothing was stolen from either victim.
Well, what's the point in killing a lotto winner if you don't bag their winnings?
Travis worked hard to live a normal life, a decent life, and was rewarded by gambling.
Back from the police academy and divorced from his wife. I mean, these winners lucked into good fortune the same way Travis lucked out of it.
Making them perfect targets for his anger, not his greed.
อ่ะอ่ะอ่ะใส่ตรงไหนคะ ใส่ตรงนี้ค่ะ มา star แน่แน่แน่ Don't do that.
Most never lose
Star.
More profiles on every scratcher, winning 20K in
อ่ะแน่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 อ่ะคนสวย
the past 2 years.
อ่ะแน่แน่แน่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 
Personally, I like
อ่ะแน่แน่แน่อ่ะแน่แน่แน่อ่ะแน่แน่แน่
Find out.
Pay me 25K cash and I'll put this place up
อ่ะแน่แน่แน่อ่ะแน่แน่แน่อ่ะแน่แน่แน่
Cash in the first place.
Somebody must have helped him. We'll start digging in 3, 2,
แกะจนหมดแล้วนะคะ ลูกพอแล้วไหมคะ เหลือไว้เป็นอนุสรณ์สักอันหนึ่งค่ะ พอแล้วค่ะลูกนี่นี่นี่เอานี่ไปถือค่ะ
Lions, cops, law and order, police officers,
อ่ะให้พ่อค่ะ เอาไปให้พ่อหน่อยค่ะ
possessions.
เอาไปให้พ่อหน่อยค่ะ
Says he respects order.
เอาไปให้พ่อหน่อยค่ะ คนเก่งเร็ว
It's the danger of a binary mindset.
นี่
Change.
ให้พ่ออ่านหนังสือให้ฟังไหมคะ ให้พ่ออ่านหนังสือให้ฟังค่ะ ให้พ่อค่ะ
โอเค
ไปเร็วค่ะ ให้พ่อหน่อยค่ะ
ยังฟัง Animal Animal Goat แบะแบะ
I'm on break. Unless you want the
Duck แคว แคว
200 up front.
Frog อบอบ Dog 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 ฮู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 
Dog dog เรียก dog
ฮูฮูฮู Dog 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 ฮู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 
อ๋อเรียก dog แบบนี้เหรอคะ
Hen กุ๊กกุ๊ก Hen กุ๊กกุ๊ก
He's already killed people today.
Cat cat แมวแมวแมว เออแมว
ไม่เอาแล้ว
แง่แง่แง่
อ๋อเขาจะเอาเล่มใหม่